อยู่ในสายกับเราแล้วนะคะ วันนี้ร่วมพูดคุยกับคุณชูวิทย์ จึงธนสมบูรณ์ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท นอร์ทอีส รับเบอร์ จำกัดมหาชน คุณชูวิทย์สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับท่านผู้ฟังครับ
ครับ สวัสดีครับพี่ชูวิทย์ครับ
ค่ะ
ครับ สวัสดีครับพี่ต้อมครับ
แหมช่วงนี้ร้อนแรงเหลือเกินเนอะคำถามแรกคงต้องเรียนถึงแนวโน้ม
<laughs>
ราคายางแล้วก็ demand supply ในตลาด ตอนนี้ภาพใหญ่ๆ เราจะได้เห็นอะไรกันบ้าง
อย่างที่ผมเคยเรียนไว้เมื่อตอนประมาณปลายคิวที่สองครับว่าทาง NER เองก็คาดการณ์แล้วว่าปลายปีนี้ราคายางจะปรับขึ้นแรง นะครับ โดยทาง NER เองก็มีการกันยอดผลิตเอาไว้แล้วที่จะเอาไว้ขายในช่วงปลายปีนี้ประมาณ ห้าพัน ตันเหมือนที่เคยเรียนไว้นะครับ
อืม
ก็ค่อนข้างจะได้รับผลผลประกอบการที่ดีจากตรงนี้ ในภาพใหญ่เองของประเทศไทยหรือว่าของราคายางในตลาดโลกนะครับ เนื่องจากปีนี้ในช่วงต้นปีมันมีสภาวะภัยแล้งทำให้ supply ค่อนข้างจะหายไปบางส่วน นะครับแล้วสถานการณ์โควิด ซึ่งเกิดเมื่อเดือนมีนาและเมษาในปีนี้ ก็ ทุกๆประเทศสามารถที่จะจำกัดวงของโควิดได้ค่อนข้างเร็ว แล้วก็ได้ได้ค่อนข้างดี โดยเฉพาะประเทศจีน ทำให้ความต้องการยาง ของโซนเอเชีย กลับมามีความต้องการตั้งแต่เดือนพฤษภาที่ผ่านมานะครับ และสถานการณ์ปัจจุบันที่ราคายางมันวิ่งขึ้นมาในช่วงนี้ เนื่องจากสถานการณ์ทางฝั่งอเมริกาเหนือ เริ่มมีความต้องการยางกลับมานะครับ เพื่อไปทำล้อยางรถเชิงเชิงพาณิชย์ทั้งหมด
อืม
นะครับ ซึ่งมันเป็นผลบวกส่วนหนึ่ง แต่ส่วนที่เป็นผลบวกจริงๆ และดึง supply ยางออกไปจากท้องตลาดมามากกว่า ห้า เดือนแล้วก็คือตัวถุงมือยาง
อื
อา ค่ะ
ม
นะครับ ถุงมือยางเป็นตัวดึง supply ยางที่น้อยอยู่แล้วออกไปอีก ทำให้พอจังหวะนี้ผู้ส่งออกหรือว่าโรงงานผู้ใช้ยาง ต้องการใช้ยางขึ้น ราคายางในช่วงสองอาทิตย์นี้ วิ่งขึ้นมาวันหนึ่งห้าบาทสามบาททุกวัน
อือฮึ
นะครับในรอบสัปดาห์นี้ นี้ราคายางขึ้นมากิโลละสิบบาทนะครับณวันนี้
ครับ
ค่ะ
นะครับ ก็ก็ดีใจแทนพี่น้องเกษตรกรด้วย แล้วก็ดีใจแทนโรงงานทุกๆท่านด้วยครับ
ครับผม
อืม
Year to date นี่ราคายางขึ้นมาแล้วกี่เปอร์เซ็นต์
วันนี้ถ้าราคาขายนี่ขึ้นมาแล้วประมาณสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์จาก
อืม
สี่สิบสาม บาทเมื่อต้นปีนะครับ ถ้าจำไม่ผิด
ใช่ครับวันนี้วันนี้ซื้อขายกันที่ราคาแปดสิบบาทแล้วครับ
โอ้
โอ้โห
ค่ะ
นะครับ
อืม
ถามจริงๆ ไอ้วิธีการทำธุรกิจ business model แบบ matching นี่ถือว่า NER ได้รับอานิสงส์ มากจริงๆ ใช่ไหม
ใช่ครับคือ business matching ที่เราทำอยู่ตอนนี้นะครับมันทำให้เราไม่มีไม่มีความผลกระทบในสภาวะยางที่ขึ้นหรือลงแรงๆแบบนี้ นะครับซึ่งซึ่งตรงนี้ต้องยอมรับว่าเราเราเราเดินมาถูกทาง
ค่ะ
นะครับ ก็เราเองไม่ไม่ได้มีผลกระทบในเรื่องของของการสภาวะการขาดทุนจากราคายางขึ้นในช่วงนี้เลย
อืม
อื
อืม
มหมาย
นะครับ
หมายถึงว่าที่เราล็อกกำไร สี่ถึงเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นี่ตอนนี้ขึ้นไปที่ ceiling เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยใช่ไหมครับ พูดได้เต็มปากไหม
<laughs> ถ้าในช่วงนี้ได้ครับเพราะว่าถ้าว่าในช่วงนี้กล้าพูดว่าว่าว่าทำได้ดีนะฮะ
อ่ะแล้วถามต่อเลยหุ้นกู้เจ็ดร้อยล้านที่ออกมาท่ามกลางราคายางที่แพงขึ้นแพงขึ้นนี่เพียงพอต่อการซื้อยางเข้ามาขายไหม
อืม
เอ่อถ้าราคายางขึ้นแบบนี้นะครับเราจะต้องใช้เงินมากกว่า สองพัน ล้านในการซื้อของเข้ามาในสต็อกเพิ่มขึ้น
อืม
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นแล้วณวันนี้เรายังมีสต็อกเก่าซึ่งเป็นราคาเดิมอยู่ค่อนข้างเยอะ
อืม
นะครับซึ่งเราก็จะทยอยขายแล้วก็ทยอยใช้เงินหมุนกลับเข้ามาซื้อคืน
ครับ
นะครับแล้วก็ในในช่วงต้นปีถ้าราคายางยังวิ่งไม่หยุดแบบนี้เราคงต้องพิจารณาในการหาแหล่งเงินทุนเข้ามาทำ
อืม อ๋อ
working cap เพิ่มเติมครับ
ครับผม
ค่ะ
ด้วย business model ของ NER ที่ขายเทรดและส่งมอบล่วงหน้านี่ณวันนี้นี่ถือว่าผลประกอบการปีหกสามสิ้นสุดแล้วใช่ไหมครับผม
ปัจจุบันเราขายสินค้าส่งมอบ คิว สอง ใน คิว หนึ่ง ปีหน้าแล้วครับก็คือเดือนสองปีหน้าแล้ว
อืมครับ
อืม
นะครับแต่ว่าเรายังมียังมีอย่างอย่างที่เคยเรียนทุกท่านเอาไว้ว่าเรายังมีก๊อก ห้าพัน ตันที่เรา กักราคากักยอดกำลังการผลิตเอาไว้เพื่อรอราคาที่สูงแล้วก็ขายในเดือนใกล้ก็คือเดือนสิบสองนี้
อืม
นะครับปัจจุบันเราขายยอด
อืม
ห้าพัน ตันนี้เกือบเต็มแล้ว
อืม
นะครับซึ่งก็เป็นผลดีของเนยในในงบดุลปีนี้ครับ
อืม ครับผมมีกักแบบนี้ก็กำลังส่ง message ว่าปีนี้ผลประกอบการจะต้อง new high ใช่ไหม
ครับ
<laughs>
ก็ก็ก็อย่างอย่างที่พี่ต้อมเรียนนะครับว่าว่าปีนี้ผลประกอบการเราน่าจะดีขึ้นมาแล้วก็โดดเด่นกว่ากว่าทุกๆปีครับ
ครับผมต้องมีมี
อืม
คำถามไหม
โอ้โหเมื่อสักครู่ป่าทิ้งท้ายเกี่ยวกับในช่วงสิ้นปีของปี หกสาม นะคะ มาดูกันที่ plan ในช่วงปีหน้ารวมถึงเป้าหมายการเติบโตที่ผู้บริหารตั้งเป้าเอาไว้ทิ้งท้ายกับคุณผู้ชมหน่อยค่ะ
ใช่ครับก็ปีนี้นะครับน่าจะเป็นปีที่สดใสของธุรกิจยางทุกๆบริษัทนะครับโดยเฉพาะ NER เองก็ได้รับอานิสงส์ร่วมไปด้วยนะครับก็จะทำให้ยอดขายของ NER แล้วก็ผลกำไรของ NER ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้น่าจะมีความโดดเด่นแล้วก็ โดดเด่นอย่างมากๆในปีหกสี่อย่างต่อเนื่อง
อืม
นะครับเพราะว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นปีที่เราจะขายยางได้ในช่วงที่ราคาแพงๆแบบนี้ นะครับซึ่งการค้าขายแบบ NER มันหมายถึงว่าเราขายของในช่วงนี้เพื่อส่งมอบ คิว หนึ่ง ปีหกหกสี่
อืม สี่ค่ะ
ครับ
นะครับ
อืม
คิว หนึ่ง ปีหกสี่เห็นตัวเลขที่โดดเด่นของ NER อย่างต่อเนื่องจากปีหกสามเป็นต้นไปนะครับ ซึ่งเราเองโชคดีจากกำลังการผลิตโรงงานใหม่ที่เสร็จเข้ามาในช่วง คิว สาม ของปีหกสาม แล้วก็มาเจอสภาวะราคายางที่ที่ที่พุ่งขึ้นแรงแบบนี้ทำให้ความสามารถในการทำกำไรของ NER ทำได้ค่อนข้างดีครับ
ครับ
ก็อยากฝากนักลงทุนแล้วก็ทุกท่านได้ลองลองพิจารณางบของ NER ดูครับ
ครับผมขอเป้าหกสี่นิดนึงเท่าที่พอจะเปิดเผยได้
อืม
คือเป้าหกสี่ที่เราทำเป้าแล้วก็ยื่นเข้าไป <coughs> การทำงบประมาณเรายังประมาณการราคายางอยู่แค่ห้าสิบห้าบาท
ค่ะ
อืม
ปีนั้นเราปีหกสี่เราวางเป้าขายอยู่ที่สี่แสนตัน
อืม ค่ะ
นะครับซึ่งยอดขายก็จะประมาณสัก สองหมื่นสองพัน ล้านบาท
อือฮึ
แค่นั้นนะครับแต่ว่าถ้าถ้าราคายางยังเป็นแบบนี้ก็คาดการณ์ว่ายอดขายของปีหกสองคงต้องมีการปรับเป้าใหม่หลังจากที่ข้ามปีใหม่ไปแล้วครับ
อ๋อ
ครับผม
โอเคค่ะ ได้ค่ะ เรียบร้อยครบถ้วนนะคะ เป็นข้อมูลที่ดีมากๆสำหรับนักลงทุนนะคะ วันนี้ทางรายการต้องขอบคุณข้อมูลจากคุณชูวิทย์มากนะคะ โอกาสหน้าเรียนเชิญมาร่วมพูดคุยกันใหม่นะคะ
ครับผม
ได้ครับขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
แหมคล้ายๆจะ guideline ว่าราคานี้ไม่แพงนะ
อืม
ก็แล้วแต่นักลงทุน
ค่ะ
ก็ยังไงก็อิง demand supply อิงราคายางทั้งในตลาดหาดใหญ่แล้วก็ตลาดโลกคู่ขนานไปกับ business model ของเมของเนอด้วยครับ
ของ NER <laughs> ค่ะ คือนอกจากมุมมองที่ผู้บริหารได้นำมาร่วมพูดคุยในรายการนะคะ จุดที่สังเกตได้ในเชิงพื้นฐาน เราจะเห็นว่าช่วงนี้นักวิเคราะห์ให้คำแนะนำเกี่ยวกับ Northeast Rubber หลายโบรกอยู่เหมือนกันนะคะ ได้มีการปรับเป้าหมาย target price ไปเพิ่มมากขึ้นเพราะอะไร ก็เพราะว่าธุรกิจยางโดยเฉพาะราคายางปีนี้ top form จริงๆ ราคาปรับตัวเพิ่มขึ้นก็จริง ถือว่าเป็นอีกหนึ่งธุรกิจที่น่าจับตานะ จะเห็นว่าจากราคาหุ้นเองเนี่ยมีการปรับตัวเพิ่มขึ้น sideway up มาอย่างต่อเนื่องจากเดิมเนี่ยที่อยู่ไล่เลี่ยประมาณสองบาทปลายๆสามบาทกึ่งๆเนี่ยตอนนี้ไล่ขึ้นมาแล้วนะคะสี่บาทแปดสิบหกสตางค์วันนี้ทำ high ไปสี่บาทเก้าสิบสองสตางค์อาจจะมีลดช่วงบวกลงไปบ้างอันนี้เป็นธรรมดาสำหรับนักลงทุนที่เก็งกำไรในช่วงนี้ค่ะ
อันนี้มันส่วนหนึ่งอย่างที่คุณชูวิทย์บอกว่าเป็นตรรกะของ demand supply
อืม ใช่แล้ว
supply ส่วนหนึ่งไม่น้อยเลยทีเดียวถูก
ค่ะ
ดึงมาในกลุ่มถุงมือยางแทนที่จะมากระจุกตัวอยู่กับกลุ่ม
อืม
auto เหมือนเมื่อก่อน
อืมใช่แล้วค่ะ
ครับผม